นั่นไง
เมาเนี่ย เอยโยกับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม woraphotChanel นะครับ แล้ววันนี้ก็จะมาทำคอนเทนต์นะครับ แดกน้ำผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับผม มาครับน้องๆ โอเคครับผม เดี๋ยวไปชมกันดีกว่าครับ
คือผมจะกินเหล้าเหมือนคนอื่นบ้างไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยคือคือคือพี่พี่ก็โอ้แล้วถูกว่ะ
ต่อไม่ไหวยังไงก็ไม่ไหว
เอาดิมาเอา
เอ้า
เอาเอ้ย
เออ ไง
เมาเนี่ย
เอา ตูนเมาเหรอ
เมา เมาด้วยขวดอันนี้ครับ
อ้วกกูว่าอ้วกงานเนี้ย
ตัวน้องพี่ไม่เคยแกล้งน้องนะ วรพจน์โปรแกรมเมอร์ เอโยกับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม พี่ตูนนะครับผมผู้คอคออ่อนไหมครับวันนี้
เบียร์เค็มอยู่มา
เป็นไงครับ
โอ้เค็มติดคอ
อ่ะไหวหมดแก้วไม่ใช่หรือ ไหวป่ะหมดแก้วอ่ะ
เบียร์มันเค็มอ่ะพี่
ไหวไหมน่ะ
ไหว
ไอ หมดแก้วหมดแก้ว
จะอ้วกจริงๆนะ
โอเคปะ เอาไหวชูสองนิ้วก่อน เอ้ยนี่มันสามนิ้ว
อ๋อ
โอเค แล้วเป็นไรครับตอนนี้
เค็ม
อะไรอ่ะ เหล้าแก้วเดียวเค็ม อะไรเมื่อกี้เหล้าแก้วเดียวเมา
อะไรอะเมาจนร้องเค็มเลยเหรอ
โอ้บางเงียมเบิ้ง
ใช่
เปิด เสียดายของพี่ไม่อ้วก พอเลย
เนี่ย
นี่เลย
ไหวหรือเปล่า
น้อยไป คนด้วยคนด้วยคน
คน
เฮ้ยพอแล้วแต่มันมา ไหนวะ ถุงเท้าอยู่ไหนแล้ว อือหือหอมสดชื่น โอเค ตรงนี้ได้ อุ้ยต้องให้มันมานั่งแกเทิบแก้วมันนิดนึง เออ
อ๋อที่มาจะไม่เห็น
อาม่าเดี๋ยวข้างในไปพาไปเติม
แอนไข่เฮ้ยแอน
นั่งเลย
เอาถ้วยเก็บมา
ไอ้เกียว
อาม่ามากินไอ้สัตว์ย่างมาให้น่ะ
อะไรอ่ะ อะไรของผมเนี่ย
น้ำเทใส่นี่
อาม่ากินดีๆก็ได้นะแต่ต้องนั่งบนโต๊ะบนโต๊ะเลยวาย
มาทวี
เยอะ มาแล้ว
ผมพิษอะไรวะนะ
มาเยอะมากเยอะมึงเนี่ย
เนี่ยกินดิ
เอาเองมึงจะ
ได้ไหม
ที่ไหนปั๊มอันนี้ปิดไปแล้วปั๊มดาวอะ
พีที พีทีหน้ากระบอกเอ้า
ตู้ยายปอทปอท
เออบ้านเรา
อเมซอน
อืม
รถคันละเป็นแสนไอสัตว์ไม่มีไม่มีตังค์เติมน้ำมัน
มีแต่ไม่ได้เติม
เลย
เมื่อวาน
เอ๊ะมันเก็บทิ้งปะเนี่ยทิ้งไปแล้ว
ผม
กด
ยุคยุคโควิด
มันบอกเลข บอกเลข
ศูนย์สามสี่ศูนย์ห้า
แล้ว
เป็นไรเป็นไร
เอา
เอาไม่เกี่ยว
เอาโทรศัพท์ไปวาง เอาโทรศัพท์ไปวางแล้วแกมาคุยกับผมก่อน
ไม่ใช่กูเอากูเอาไปข้างนอกกับมึง เป็นไงบ้างครับรสชาติเบียร์วันนี้ ถามว่า
โอ้โหแกแสบคอเลย ไอ้เหี้ยตอนแรกกินไปเรื่อยเอ๊ะทำไมมันรสชาติแปลกๆวะนึกในใจกูโดนแล้วพอกินไปทีโอ้โหซอสขึ้นคอ
วงการนี้อยู่ยากครับ ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ใช่ปะ
อย่าให้ถึงที่ผมบ้างแล้วกัน
รสชาติเป็นไง หวานดี อร่อย
อร่อยครับผม
อร่อยนะ โอมามิมากครับ เบียร์ผสมกับเอ่อซอส
มันเปลืองเบียร์ไหมเนี่ย
หมูยังเยอะเลยพี่หนึ่งเอาหมูนี่ไว้ในกระทะนู้นดิ
อร่อยมากครับ ซอสก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เป็นไงบ้างโทรฟ้องเพื่อนเนี่ย
เอาไปแสบคอเลยขนาดรอบแรกว่ามันฝืดคอแล้วยังจะกินต่ออีกอะแม้จะดมก็ไม่ดมเนี่ยนะจมูกไม่ได้กินเลย จิบแรกเอาแล้วนึกในใจกูโดนแล้ว ยังมีจิบอีกต่อจิบอีก แล้วก็ค่อยๆเน้มไปเรื่อย เดี๋ยวก็วิ่งเลย